Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S สมาร์ทโฟนแบตอึดในราคาประหยัด ได้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องความละเอียดสูง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แล้วการใช้งานจริงของรุ่นนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แต่ราคาค่าตัวของรุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ จะใช้ดู YouTube ดู TikTok หรือว่าเล่นเกมเพลินๆเนี่ยก็ทำได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เราได้ไปทดลองดูหนัง ดู YouTube ดู TikTok ซีรีส์ต่างๆนะคะ ก็ใช้เวลาดูประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราชาร์จแบตสมาร์ทโฟนไปแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเวลาผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงจากการดูหนังเนี่ยก็จะเหลือประมาณแบตเตอรี่ก็จะเหลือประมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในระดับที่เราโอเคนะ ถือว่าแบตลดลงไปไม่มากเท่าไหร่เลย และนอกจากนี้นะคะ หน้าจอ หกจุดห้า นิ้วของ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S เนี่ยยังช่วยให้ดูหนังดูคลิปดู TikTok ต่างๆ ได้อย่างเต็มตาเต็มอรรถรสอีกด้วยล่ะค่ะ ส่วนใครที่เป็นสายเกม เราก็ลองเอาสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไปเล่นทั้งเกมอย่าง พับจี Plants versus. Zombies เล่นไปเล่นมาก็ผ่านไปหลายแมตช์เหมือนกันหมดเวลาไปเป็นชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสังเกตจากแบตเตอรี่ที่ลดลงนะคะ ก็ลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งสำหรับเราเนี่ยยังถือว่ามันไม่มากเท่าไหร่นะสำหรับการเล่นเกมหนักๆแบบนี้ และนอกจากนี้นะคะ การแสดงผลผ่านหน้าจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ช่วยทำให้การแสดงผลภาพเกมนั้นลื่นไหลดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ มาดูการใช้งานด้านโซเชียลกันบ้างนะคะสำหรับการทดสอบเล่นโซเชียลเนี่ยขอบอกเลยว่าแบตเตอรี่ลดลงไปไม่มากเท่าไหร่เลย เพราะว่าแอปพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้กินแบตแบบโหดๆอยู่แล้ว จากที่เราทดสอบในการเล่น Facebook กับ TikTok เนี่ยแบตเตอรี่ก็ลดไปแบบไม่มากเลยลดไปนิดเดียวจริงๆ อยู่ในระดับที่โอเคอยู่ค่ะ หรือถ้าใครที่ชอบวิดีโอคอลกับเพื่อนนานๆ รุ่นนี้ก็ทำได้สบายๆเลย ส่วนการถ่ายภาพนะคะ เราได้นำ Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S ไปทดสอบถ่ายภาพเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ประกอบกับเปิดแสงความสว่างหน้าจอในระดับสูงสุดเลย ตอนที่เอาสมาร์ทโฟนออกไปถ่ายภาพเนี่ย แบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงปุ๊บ แบตเตอรี่ลดเหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในระดับที่เราคิดว่ายังโอเคนะ แบตมันก็ไม่ได้ลดฮวบฮาบอะไรมากมาย ซึ่งถ้าใครอยากได้สมาร์ทโฟนที่ใช้ถ่ายภาพหนักๆ หรือถ่ายภาพต่อเนื่องยาวนานหลายชั่วโมงเนี่ย รุ่นนี้ก็ยังไว้ใจได้ค่ะแต่ถ้าใครกลัวแบตเตอรี่จะหมดก่อน Galaxy A ศูนย์ สี่ S ก็รองรับ Fast Charge ด้วยนะ ซึ่งเรานำสมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่เหลืออยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปชาร์จเป็นเวลา สิบห้า นาที ผลปรากฏว่าแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลยทีเดียว งั้นเรามาดูเรื่องกล้องกันบ้างนะคะ อย่าง Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ S เนี่ย มาพร้อมกล้องความละเอียดสูง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซึ่งทำให้ภาพได้ชิ้นพิกเซลเยอะกว่า เวลาเราขยายดูภาพแบบใกล้ๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นความละเอียดของภาพที่มากกว่าเดิม ส่วนการถ่ายภาพปกติ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถซูมภาพแบบ optical ได้ สอง เท่า อย่างตัวอย่างภาพนี้นะคะ ส่วนการซูมภาพแบบดิจิทัล สามารถซูมภาพได้ สี่ เท่า และ สิบ เท่าด้วยกันค่ะ นอกจากการถ่ายภาพแล้ว กล้องรุ่นนี้ยังรองรับการถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส อีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเซลฟี่ รุ่นนี้เขาก็มีกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานกัน ซึ่งภาพตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนกล้องหลังก็สามารถถ่ายภาพ Portrait ได้เช่นเดียวกัน มีโหมด Portrait มาให้ และสามารถปรับความเบลอของฉากหลังได้ถึง เจ็ด ระดับด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพถ่ายที่เราออกไปถ่ายกันบนหน้าจอนี้นะคะ จะเห็นว่าการแสดงผลภาพเนี่ยเขาก็ให้สีสันสดใสให้รายละเอียดที่คมชัดดี แล้วพอเราลองซูมภาพบนหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วเนี่ย ก็ทำให้ได้เห็นรายละเอียดยิบย่อยต่างๆแบบเต็มตากันเลยละค่ะ ในแง่ของการดูหนังเล่นเกม Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส มาพร้อมหน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะคะ ซึ่งในสมาร์ทโฟนราคาระดับนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากเลยที่ได้หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาด้วย แล้วหน้าจอ Refresh Rate สูงๆ นั้นมีประโยชน์ยังไง ก็มีประโยชน์ต่อการแสดงผลภาพเกมภาพวิดีโอที่ทำให้ดูลื่นไหลดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และด้วยความเป็นหน้าจอ Adaptive ของรุ่นนี้นะคะ การแสดงผลจึงถูกปรับให้เข้ากับคอนเทนต์ที่อยู่บนหน้าจอณขณะนั้นได้อีกด้วยค่ะ สังเกตกันไหมคะว่าเราถือใช้งานกันมาอย่างยาวนานแบบสบายๆเลย เพราะว่า Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส เขาเน้นการออกแบบที่ความโค้งมน ทั้งที่ขอบเครื่องแล้วก็มุมตัวเครื่องเลยค่ะ เวลาจับก็จับถนัดมือ รู้สึกว่าถือใช้งานได้นานไม่มีอาการบาดมือแต่อย่างใด ตัวเครื่องใช้วัสดุเคลือบผิว พร้อมเฉดสีที่ดูหรูหราอย่างสีเขียว หรือถ้าใครไม่ชอบสีเขียวเนี่ย ทาง ซัมซุง เขาก็มีสีดำให้เลือกอีกสีหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากดูสเปคของรุ่นนี้ทั้งหมด เราขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรีวิว Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส สำหรับเราเนี่ยนี่คือมือถือสุดคุ้มค่าในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ เพราะว่าในราคานี้เนี่ยคุณจะได้ทั้งแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ได้กล้องความละเอียดสูง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แถมยังได้หน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ที่ช่วยแสดงผลภาพแบบลื่นๆอีกด้วย หากคุณกำลังมองหามือถือแบตอึด แต่ว่ามีงบจำกัด Samsung Galaxy A ศูนย์ สี่ เอส เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวเลือกอีกรุ่นหนึ่งที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์คลิปนี้สักนิดนึง ฝาก Subscribe ช่อง Thaiware Channel กันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย